นี่คือคำเตือนถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้นะ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่แล้ว ก็ไปชมกันเลย
ถ้าสี่สิบสี่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
อืมไม่ดีมั้งนะ
เฮ้ยไอ้ประโยคนี้น่ากลัวนะ
ถ้าเกิดแพ้แปะเต่าขึ้นมานะแล้วเขาย้อนมึงคืนผม ผมแบบเอ่อขอค่าปลอบประโลมจิตใจอ่ะเป็นแบบ
นี่ไง
นาทีละสองล้านแทนครับอะไรเงี้ย
น่าจะมาแล้วนะ
นี่ไง
เนี่ย
เด้อเหรอ
เชิญครับบอส
ใช่แล้ว
เด้อ
ว่า
เมื่อนานเรื่องอะมาโคตรเรื่องเนี่ย
ประมาณ หลังจากเราย้ายไปอยู่ต่างประเทศแป๊บหนึ่งอะครับแล้วผมเดินเล่นในเมืองอยู่ สองสามเดือนอะก่อน
คือมันมันมี
ก่อนสิ้นปีช่วงสิ้นปีอะ
มันมีคนในแก๊งเด๋อ ที่ชื่อเจอะไรนะ
เจอ๋อ
ผมสีชมพู
เจ
ชูชูวี่ชูวี่
อะ
เจ
นั่นแหละ
ชูวี่เขาพูดอะไรกับมาโคตรมาโคตรมาเล่าต่อเลย
วันนั้นผมเปิดกล่องงัดบ้านหรืองัดไอ้กล่องงัดร้านนั่นแหละอยู่บนรถประมูลผมอยู่มันเป็นพอร์ตเนาะ
ขอขอสูบบุหรี่นะจะตาย
ทีเนี้ยเขาก็เลยเดินมาหาผมแล้วก็บอกว่า
เฮ้ยเขาแอคใส่ก็
เออไอ้หนุ่มว่างไหม พา เจ้ไปพาวรถหน่อยนี่ก็เลยบอกว่าแป๊บนึง เพราะว่าผมเปิดกล่องงัดร้านอยู่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเลยนะเหมือนเจ๊จะอยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่านั่นแหละก็เรียกมา นี่ไง
เจ๊อยู่เป้า อ๋อนี่ไงเจ๊อยู่นี่พอดี ขอสูบบุหรี่นะเคลียร์หัวหัวจะเต็ม
ครับ
วาวานั่งให้มันแบบไอ้นี่หน่อยเว้ย
อ่าอ่าอ่าเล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 ่าใหม่เล่าใหม่เล่าใหม่เอาเลย
ครับ วันนั้นผมเปิด กล่องงัดร้านอยู่บนรถประมูลอ่ะพอส ครับ แล้วก็เนี่ยแหละเจ๊เขาก็เดินมาถามบอกว่าไอ้หนุ่มว่างไหมพาไปพาวรถหน่อย ผมก็เลยว่าแป๊บผมเปิดกล่องงัดร้านอยู่ นางก็เลยถามผมว่าเนี่ยเอออยู่แก๊งไหน โอ พี หรอแต่คือตอนนั้นน่ะรถประมูลพอร์ตมันมีแค่ KS นะ ใช่ครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ผมไม่มีคนไงตอนนั้นผมอยู่ในเมืองคนเดียว แต่ตอนนี้ผมมีคนละ
อ่าฮะครับแล้วยังไงต่อ
อืม มันเหมือนแบบไม่ให้เกียรติผมอะแล้วรถประมูล โอ พี ตอนนั้นมีแค่สี่ประตูแต่พอร์ตมันคือสองประตูอะครับ ผมไม่ขอไอ้พูดถึงแก๊งอื่นแล้วกันผมให้เกียรติเขา
จะถามว่าพร้อมเล่นไหม
วันนี้ไหมวันนี้ไหม หรือว่าหรือว่าเลื่อนได้ไหม
เลื่อนได้ ไม่เอาวันเนี้ย
อ๋อไม่เอาวันนี้ใช่ไหม
ใช่ เราอยากเล่นวันไหนอะ
และแล้วแล้วไกลสุดอะสักแบบถ้าแบบถึงสักอาทิตย์หน้าได้ไหมไม่รู้ว่าต้องถามคนเอาจริงๆอ่ะอันนี้บอกตามตรงเลยนะคนเด๋อส่วนมากมันติด
อา
โอ ซี กันอะ
อาทิตย์หน้าก็อีกอีกสองวันเองนะอาทิตย์หน้า
เวลาจะจะเล่นทีมันต้องนัดอะ อาทิตย์หน้าอีกสองวัน
ใช่วันนี้วันเสาร์แล้ว
หมายถึงวันวันอาทิตย์อาทิตย์หมายหมายถึงแบบถ้าไกลถึงอาทิตย์หน้าวันอาทิตย์อาทิตย์หน้าอาทิตย์ที่เท่าไหร่นะ
มันนานไป มันนานไปดิ
แล้วถ้าสักไม่เกินห้าวันล่ะแต่เดี๋ยวขอถามคนในแก๊งก่อนว่าส่วนมากวางกันวันไหน ได้ไหม
ขอเป็นวันอังคารได้ไหม
ถ้าไม่เกินอังคารได้ไหมถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว message บอกเพราะว่ามีเบอร์ไม่เอกอยู่อะ หรือถ้าเร็วกว่านั้นได้ใช่ไหมหรือ
อืมเอา ไม่ไม่ไม่เราเราเราเป็นหัวแก๊งเรา
หรือว่านัดอังคารเลย
เราต้องตัดสินใจเลยว่าเราเคาะมันเลยว่า
ผมไม่ได้เป็นหัวแก๊ง
นั่นแหละ ใครเป็นหัวแก๊งเรา
ไม่อยู่ไม่อยู่สักคนเลยฟิวแฟนกับหวานน้อยไม่อยู่สักคนเลยติดธุระวันนี้
ก็นั่นแหละ บอกพี่ฟิวเลยว่าเป็นวันอังขอขอเป็นวันอังคาร
อ่ะงั้นโอเควันอังคารเลยก็ได้วันอังคารรีหนึ่งเจอกันสภาเลยก็ได้ครับ
ได้
ไม่เกินทุ่มครึ่ง
วันอังคารไป มันต้องคุยก่อนที่สภาก่อนใช่ปะ
โอเค ก็คุยสักวันจันทร์ตอนห้าทุ่มก็ได้หลัง airdrop ห้าทุ่มอ่ะ วันอังคารมาจะได้เล่นเลย
ได้
อ่ะโอเควันจันทร์ห้าทุ่มหลัง airdrop ก็เจอกันสภาก็ได้ครับ
อันนี้คือจะเล่นกี่เอออะ
แล้วทาง KS ว่าไงอ่ะทาง KS เสนอว่าไงอ่ะ
มาโคตรอยากได้เท่าไหร่
ไม่ได้
กับแรงแค้นนี้
ผมว่าเต็มโควต้าของ tier หนึ่งไปเลยมัน
มันก็น่าจะสิบห้าสิบหกป่ะจำจำไม่ได้แล้วว่าเต็มโควต้ามันให้เท่าไหร่เออประมาณนั้นแหละได้
ไม่เกินยี่สิบอะ แต่เต็มที่ก็ยี่สิบอะอะ
ได้ได้
โอเค ยี่สิบเออ
อ่าตามนั้นครับ
โอเคครับ เจอกันวัน
โอเค
จันทร์
วันวันจันทร์ห้าทุ่มโอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับเจอกัน
เจอกันครับ
ฮัลโหลครับ
ไม่ใช่เสียงบอทเสียงบอทเสียงบอทเสียง
ครับลูกค้า
ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อน
เอ็น พีซี
ไอ้นี่บอล
วันอังคารทำตัวให้ว่างกันด้วย
เอ๊ะเป็นไงตึงไหมตึงไหม
ตึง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 
ตึงเกินอ่ะผมไม่ชอบอย่างเงี้ย
ผมไม่ชอบครับเขาบูลลี่รถผม
ไม่แต่เราก็ต้องไปดูคนเราด้วยนะอย่างน้อยก็ต้องสิบห้าเต็มถ้าเกิดเขาเรียกคนได้มายี่สิบเต็มอ่ะ
ไอเดี๋ยววันอังคารผม ไอเนี้ยนะไม่ผมต้องไปขายของนะ
โอ้โหแสดงว่าป้า
อีเฮียนี่ดี
เอา
ป้าอยากให้ป้าตาย
อีสัตว์
ลาเลยหาเรื่องมาให้แล้วทิ้งงี้ไม่เอา
เสียงเสียงไอ
เออ
เอ็น พี ซี อะดิ
ป้าเดี๋ยวป้าคุยจะรับแป๊บ
โอ้ไม่
อังคารนะอังคารนะตีแปดเต่า
บวกไม่ทันวันอังคารเด้อ
โอ้ย
เอามีดเก็บก่อน
โอ้ยทำไปเหอะไอเนี่ยบัตรประกันอะ
โอ้ยค่อยเก็บก็ได้
แล้วก็ใคร
ไม่มีบัตรประกันทำบัตรประกันแล้ว
เราไม่ได้เล่นย้ำอยู่แล้วนี่
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดสมัครสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ